สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือความรักราศีตุลประจำเดือนกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ยึดตามแบบตะวันตก เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook ข้อความความรัก Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคล กดติดตามได้ตามอัธยาศัย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันได้ time frame คลาดเคลื่อน รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบไทยและตะวันตกนะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy หลักกันก่อน จากนั้นก็ดูในทุกๆสถานะไปพร้อมๆกัน ขอทราบพลังงานความรักราศีตุลค่ะขอทราบความรักราศีตุลค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เอาล่ะราศีตุลเรามาอัปเดตกันหน่อย โอ้ยในที่นี้สวยมากนะ Our Lady The Scarlet Sun Soulmate <laughs> ผู้อ่านก็เสียงสูงอีกแล้ว A Hug for Help from Arthur ค่ะ และ The Moon ราชินีพระจันทร์ The Sun ขึ้นพร้อม The Moon และ Soulmate โดดเด่นที่คนโสดนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอ Soulmate ของคุณ แต่ Ask for Help เนี่ยผู้อ่านมองดูว่าบางท่านอาจจะเป็น long distance บางท่านอาจจะมีความต่างบางท่านอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ต้องปรับต้องจูน คุณอาจจะต้องหาคนคอยให้คำปรึกษา หาคนคอยช่วยเหลือ โดยเฉพาะถ้า long distance เรื่องเอกสารก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่คุณได้อยู่กับ soulmate ของคุณแล้วณเวลานี้และอนาคตก็ไปไกลทีเดียวนะคะ อนาคตที่ Sun and Moon จะได้อยู่ร่วมกันก็คงจะเร็ว ๆ นี้แล้วสำหรับราศีตุลความไม่ชัดเจนใด ๆ เลยก็ตามให้หาคนคอยให้คำปรึกษาแต่มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ดีลกับ soulmate ของคุณ ถ้าใครที่เป็น soulmate ของคุณเขาก็จะอยู่กับคุณไม่ไปไหนแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นแล้วก็จะชัดเจนนะคะ ทีนี้คู่ที่มีประเด็นนะคะ คุณอาจจะต้องหาคนคอยให้คำปรึกษา คอยให้ความช่วยเหลือ ถ้าหากว่ามีเกณฑ์ว่าจะ reunion กลับมาอีกครั้งหนึ่ง Soulmate หนนี้นะคะ มีสอง vibration เลยอะ Sun and Moon ขึ้นแบบนี้ มีความเป็นไปได้ว่าบางท่านมีเกณฑ์การต้องเลือกด้วยเช่นเดียวกัน เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยนะคะ ในทุกๆสถานะนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเรื่องราวความรักสำหรับราศีตุล ขอทราบความรักราศีตุลค่ะ ความรักราศีตุล Four of Cups ขออภัยนะคะ ขออภัยค่ะ เดี๋ยวให้แอดมินจัดนิดนึง เอาละ เอาละ ได้อยู่นะ <laughs> ขออภัยค่ะ ขอทราบความรักราศีตุล New Love ขึ้นเลย ว้าว Energy New Love ขึ้นถึงสองครั้ง อืม Moon ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ Judgment Deception Strength ผู้อ่านสงสัยตรงนี้ โอเคค่ะ โดดเด่นไปที่ เดี๋ยวขอเริ่มที่คู่ที่เป็นประเด็นก่อน จริงๆ คู่ที่เป็นประเด็นกับคนโสดสูสีกันมากนะ ใครบางคนที่เป็นประเด็นด้วยเขารู้นะ ว่าในเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขามันหมด เขารู้ดีนะคะ แต่เพียงแต่ในเวลานี้เขาอาจจะอาศัยการสื่อสารการ communicate ในเรื่องอื่นๆ เพื่อทำให้เขารู้สึกดีขึ้น เช่นก็อาจจะคุยกับคุณเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องธุรกิจ เรื่องทั่วๆไปเพื่อทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ ในเวลานี้เขาอยู่ในช่วงของการทำใจมากกว่า ผู้อ่านมองว่าแบบนั้นนะ เขาอาจจะโฟกัสไปที่เรื่องงานของเขาเยอะ พยายามดูแล take care ตัวเขาเอง take care ความรู้สึก เพราะเขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน อยากจะกลับมาหาคุณมากแค่ไหนนะคะ อยากที่จะให้มันเป็นเหมือนเดิมมากแค่ไหน Energy ออกมาบอกว่าเขายังมีความกลัวค่ะ กลัวว่าคุณนะคะจะ reject ก็คือจะตัดเขาออกจากชีวิตอีกครั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้ ในเวลานี้ก่อนหน้านี้เขาพยายามเคลียร์ energy เคลียร์ความรู้สึก เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้รู้สึกใจสบายขึ้น ให้รู้สึกพร้อมขึ้นนะคะ ต่อเมื่อพร้อมขึ้นเมื่อไหร่ Judgment มันเป็น energy ของ compromise เหมือนกัน ก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะกลับเข้ามาในลักษณะที่พูดคุยนะคะ เพื่อที่จะดูว่าคุณรู้สึกยังไง คุณยังอยากที่จะ ต้อนรับเขากลับเข้ามาในชีวิตหรือไม่ คุณทั้งคู่เนี่ยผู้อ่านมองดูว่าอาจจะห่างกันเกือบปีแล้วสำหรับบางท่าน ตัวคุณเองมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เยอะแยะมากมายค่ะ Lucky in Love Lucky in Game นะ ตัวคุณมี Eight of Wands และ Nine of Pentacles และปิดจบด้วย Eight of Cups นั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอรักครั้งใหม่แน่ๆ แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณก็คงจะอาจจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ คนคนนี้ที่เป็นประเด็นเนี่ยเขาจะอาศัยความผูกพันเข้ามาทำให้คุณต้องคิดต้องตัดสินใจ แต่ทีนี้ผู้อ่านมองดูว่าเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ ทีนี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณก้าวข้ามผ่านตรงนั้นมาได้แล้ว คุณก็เป็นคนใหม่ คุณก็มีความเข้มแข็งแล้ว ดังนั้นผู้อ่านมองดูว่าคุณชัดเจนอยู่ในตัวเองว่าคุณพร้อมสำหรับรักครั้งใหม่ ซึ่งดูเหมือนคุณก็จะได้เจอแล้วสำหรับบางท่าน หรือบางท่านนะคะ นับจากนี้นะคะ หนึ่งเดือนขึ้นไปแหละบวกลบคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอรักครั้งใหม่ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรและธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ทีนี้ Energy ออกบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณให้ความสนใจในเรื่องการเริ่มต้นใหม่ รักครั้งใหม่นะคะ แล้วก็คุณมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่โซลเมทของคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะมันไม่มีความไว้วางใจในความสัมพันธ์นะ คุณต้องการรักครั้งใหม่ คุณต้องการโซลเมทของคุณซึ่งนะคะ คุณก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจอแต่ Energy เหมือนบางท่านได้เจอแล้วนะ อาจจะดีลกันมาเป็นเกือบปีแล้วด้วยมั้ง แล้วอยู่ๆคนที่เป็นประเด็นนึกอะไรได้ขึ้นมาจะกลับเข้ามา คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่ามันช้าไปไหมนะ เพราะว่าคุณตัดใจตัดเขาออกจากชีวิตแล้ว เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้เช่นเดียวกันนะ ที่ต้องบอกว่ายังคงเป็นประเด็น เพราะคุณอาจจะยังมีความผูกพัน อาจจะในเรื่องของความรู้สึก หรือในเรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบทางด้านงานเงินหรือว่าครอบครัวนะคะ ก็มีส่วนด้วย ทีนี้เรามาต่อกันที่คุณคนโสดดีไหม เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกันยังไงก็ไม่รู้นะคะ คุณคนโสดอาจจะโสดมาได้สัก หนึ่งหรือสามปีหรือยังไงใดๆก็ตามนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอรักครั้งใหม่และเหมือนคุณจะได้เจอแล้ว คนคนนี้เนี่ยบอกเลยว่าตรงใจตรงสเปคทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ คนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณคือ soulmate ที่คุณเฝ้ารอคอย อาจจะมีความต่างกันบ้างนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้คือมีความต่าง แต่ว่าในความรู้สึกมันลงตัวเพราะใจมันสื่อถึงกันต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะ อาจจะมีคนเป็นแม่สื่อแม่ชักให้คุณได้เจอกันก็ได้ หรือคุณอาจจะได้เจอเขาผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยก็เป็นไปได้ ทั้งหมดทั้งมวลคงจะต้องอาศัยเวลาแต่มันมี commitment เร็วอยู่พอสมควรนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตเร็วด้วยถ้าคุณได้เจอคนคนนี้ นี้อะไรที่มันเคยเป็นประเด็นก่อนหน้านี้กับคนที่แล้วมากับคนคนนี้ไม่มีนะคนคนนี้จะเป็น judgment จะเป็น new life new beginning เป็นอะไรที่ เป็นเป็นสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ถามหาความชัดเจนคนนี้มีให้ ถามหาความซื่อสัตย์คนนี้ก็ให้เต็มร้อยเช่นเดียวกัน ไปต่อได้ คุณจะได้เจอ soulmate ของคุณนะคะ แล้วก็พัฒนากลายเป็นรักแท้ด้วย แล้วก็พัฒนากลายเป็น life partner คู่ชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน แหมยิ้มกว้างได้เลยราศีตุลนะคะ สถานะไม่ชัดเจน เมื่อไหร่จะชัดเจน คนคนนี้เหมือน เขาทำให้คุณรู้สึกสงสัยตลอดเวลา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเขาตัวเขาเองก็สงสัยตัวเขาเอง <laughs> คุณดีลกับคนที่เขาลังเลใจ เขามองดูคุณเหมือนเขารู้สึกว่าคุณน่ะ perfect ไปซะทุกอย่างเลย แล้วคุณจะสนใจเขาได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันก็ถูกนะ Energy ออกมาบอกว่า ตัวคุณในช่วงเวลาเนี้ย งานคุณก็พร้อมทุกอย่างมันดูลงตัวไปหมด คุณมีคนคุยอยู่ในเวลานี้อาจจะมากกว่าหนึ่ง นะคะ แต่คุณจะเลือกคนที่กล้าที่จะชัดเจน กล้าที่จะลงทุนหัวใจกับคุณ เพราะคุณเองก็พร้อมที่จะมอบหัวใจให้กับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ แน่นอนคุณมองหา soulmate ซึ่งถ้าใครคือ soulmate ที่แท้จริง คนนั้นจะชัดยิ่งกว่าชัดอีก พูดคุยกันรู้เรื่องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีความต่างกันบ้าง แต่ปรับจูนก็ถือว่าเข้าหากันได้เป็นอย่างดี มองเห็นอนาคตร่วมกัน การงานการเงินก็ดีไปซะหมด เต็มไปด้วย passion ความหลงใหล passion นี่สำคัญนะ คือมันไม่ได้แห้งๆ แค่รู้สึกเออดี เออชอบ แต่มันรู้สึกอืมชอบจังเลย อยากอยู่กับคนคนนี้ อยู่ใกล้แล้วรู้สึกดีจังเลย อยากสัมผัสจับต้อง เวลาอยู่ห่างกันก็คิดถึงกันเสมอ ใจผูกพันกัน ใจสื่อถึงกัน พอคิดว่าจะส่ง message หาเขา เขาก็ส่ง message มาก่อนเลย อะไรประมาณนี้ พอคิดว่าจะพูดอะไร เขาก็พูดขึ้นมาก่อนเนี่ย เขาเรียกว่า soul connection คุณจะได้เจอลักษณะแบบนั้นนะคะ สถานะไม่ชัดเจนนะ คุณจะเจอคนที่ชัดเจนกับคุณ ส่วนคนคนนี้ ใช้เวลาคิดนาน กว่าจะกลับมาเป็น judgment อาจจะช้าเกินไปแล้วคุณก็ไม่ไว้ใจเขาอีกต่อไปแล้ว ประมาณว่าหายไปไหนมาซะนาน ฉันเจอคนที่ชัดเจนแล้วคุณเพิ่งกลับมาใดๆเลย คุณก็คงจะเลือกคนที่ strong feeling นะ มีความรู้สึกมั่นคงชัดเจนกับคุณตั้งแต่ต้นมากกว่านะคะ มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น อืม คุณลังเลใจอ่ะขอโทษค่ะ ขออภัย เขานะคะน่าจะมีความลังเลใจ มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคต การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน คุณกับเขาน่าจะมีความต่างอยู่พอสมควร การ์ดของท่านเซนต์ไมเคิลออกบอกว่าอาจจะต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะ เขามีความกังวลในใจลึกๆ แน่นอนเขารักคุณมากๆนะคะ แต่ว่าแผนการอนาคตระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันอาจจะช้า มันอาจจะเลื่อน ทีนี้เขาเกิดความกลัวละ เขากลัวว่าคุณอาจจะรอเขาไม่ได้หรือไม่รอเขา ซึ่งตัวคุณเองจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้บอกเขาหรอกว่าคุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขามากแค่ไหน ดังนั้นเดือนกันยายนก็อาจจะเป็นเดือนที่คุณเปิดอกเปิดใจคุยกับเขาได้นะคะทำให้เขารู้สึกวางใจได้นะคะ เพราะ energy เนี่ยมันมาจากฝั่งคุณนะคะ หมายความว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณอาจจะรอเขาไม่ไหวหรือเปล่า หรือเขามีความรู้สึกกังวลว่าการช้าต่อไปมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเขาหรือเปล่านะคะ แต่ความกังวลใจใดๆเลย มันจะมาจบลงที่ความรู้สึกที่มันมั่นคงซึ่งกันและกัน การพูดคุยกัน คุณทั้งคู่เป็น soulmate แหละ energy อืม คู่ไหนที่ดิวกันมานาน ผู้อ่านมองดูว่าอาจจะคุยกันถึงเรื่องเอ่อการมั่นหมายด้วยก็เป็นไปได้นะคะคู่ของคุณเนี่ยนะคะกำลังเตรียมการหลายๆอย่างในการที่จะพูดคุยถึงเรื่องอนาคต ทีนี้การ offer passion ต่างๆเนี่ยมันมาอยู่ที่ตัวคุณหมดเลย นั่นหมายความว่าในความสัมพันธ์เนี่ยคุณเป็นฝ่ายกุมความสัมพันธ์ เป็นฝ่ายนำ เป็นฝ่ายที่จะขับเคลื่อนว่าจะให้มันเป็นไปในทิศทางไหน เหตุการณ์อาจจะสับกันได้เช่นเดียวกัน Sun and Moon อยู่ตรงนี้ Soulmate อยู่ตรงนี้ และ Ask for Help อยู่ตรงนี้นั่นหมายความว่าอะไรที่มันยากและซับซ้อนราศีตุลคุณอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง คู่ของคุณเนี่ยเขามีความลังเลใจอยู่พอสมควร อาจจะด้วยความที่คุณเป็น Nine of Pentacles นะ ราศีตุลคุณอาจจะไม่ค่อยได้เปิดเผยความรู้สึกใดๆเลย ให้เขารู้สักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คุณอาจจะแอบซ่อนความกังวลไว้ในใจเกี่ยวกับตัวเขาด้วย ก็ให้พูดคุยกันได้นะคะคุณเองพร้อมที่ offer คู่ของคุณหนักมาก แล้วก็คุณมีความรู้สึกรัก แล้วก็เหมือนกับ มีความมีมี passion กับคู่ของคุณมากอะเอาจริงๆนะ แต่ เหมือนการกระทำอะไรของคุณบางอย่าง หรือการนิ่งเฉยของคุณ หรืองานของคุณน่ะหรือนิสัย private ส่วนตัวของคุณน่ะมันทำให้เขารู้สึกลังเลใจ ตรงนี้ต้องพยายามเปิดเผยความรู้สึกเยอะๆ เพื่อที่จะได้ก้าวต่อไป แต่ในเร็วๆนี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณไม่คุณก็เขา ถ้าคุณเป็นคนผู้ชายคุณอาจจะคุยเรื่องอนาคต เรื่องขอมั่นคุณอาจจะ offer เขาทางด้านการเงินนะคะ ในเชิงในทางสลับกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคนผู้หญิงเนี่ยคู่ของคุณเขาก็จะ offer คุณดูแลคุณนับจากนี้มันจะมีความมั่นคงในระดับเหมือนคล้ายๆสามีภรรยานะคะ เพียงแต่ว่าคุณทั้งคู่ยังไม่ได้ น่าจะคุยกันเรื่องการมั่นหมายเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญกว่าจะต้องขอความช่วยเหลือนะสำหรับคู่ที่อยู่ไกลกันหลายเรื่องเลยเรื่องวีซ่าเรื่องการเดินทางต่างๆนานานะคะ ก็ปรึกษาหารือกันให้ดีและความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อได้เนี่ย energy เหมือน คุณมีความรู้สึกว่าถ้ามันนานไปเขาอาจจะไม่รอคุณนะ นะหรือว่าเขาเนี่ยอาจจะลังเลใจว่ามันนานเกินไปแล้วคุณต้องการเขาไหม นะแต่ทุกอย่างมันเคลียร์กันได้ด้วยการพูดคุยเห็นไหมคะจบได้ด้วยการพูดคุยดังนั้น ราศีตุลคุณจะต้องเปิดเผยความรู้สึกคุณให้มากกว่านี้หรือคู่ของคุณอาจจะเปิดเผยความรู้สึกมากกว่านี้ที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจได้นั่นเอง เป็นกำลังใจให้นะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ